น้องไอรินจะกิน แกงจืดนะคะ เป็นแกงจืดอะไรมาดูกันก่อน โอ้มีเต้าหู้ มีวุ้นเส้นด้วย
ไปซื้อมาเอง
ไอรินไปซื้อที่ไหนคะ
เซเว่น
โอ้ เก่งมากๆเลย ไอรินกินให้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนอีกคนนะ
เอาน้ำก่อนเหรอคะ ไอรินจะต้องกินผักโชว์ด้วยหรือเปล่า ไม่เอา เด็กไม่กินผักด้วย อ่ะ เอาพ่อตักเต้าหู้ให้ลูกสาวหน่อยแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเขาจะตักเอง
อะไรนะ
หนูเอาวุ้นเส้นด้วยไหมคะ โอ้
วุ้นเส้น
อืมขึ้นไป้
โอ
เอามาใส่นี่สิลูก
เก่งมากๆเลย โอ้ อุ๊ย
ตักน้ำอีก
อืม เอ้ย ติดช้อนหรือเปล่าลูก
ตักน้ำอีก
เย่ออกแล้ว
ออกแล้วนะ
อะไรไม่เอาผัก
เขาไม่กินผัก เด็กอะไรไม่กินผัก เออ เก่งเก่งเก่ง อ้ำเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลย
ก่อนอื่นต้องสับก่อนสับ
เออ เนี่ย สับอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมเป็นชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับเด็กที่ไม่ค่อยชอบกินผักนะคะ เออ โอ้ ชิ้นเล็กมากเลย ดูดิ พี่ลิงเขาเป็นคนไม่ชอบกินผัก เขาชอบกินเต้าหู้กับวุ้นเส้น เห็นไหม เห็นไหม ขนาดเต้าหู้ ขนาดผักเต็มเลยนะ แต่เขาไม่กินกันนะ เขาไม่ยอมกินเลย เห็นไหม กินแต่เต้าหู้ อ้าว ลองอ้ำดูสิคะ ลองมาหม่ำก่อน
โอ้แต่งนานให้ละข้าวอ่ะ
อ้า ว อร่อยไหม ไอรินชอบไหม
ข้าวแต่งนานแท้
เป็นแกงจืดเซเว่นนะคะ เด็ก
แล้วมีอันนี้ด้วย
ๆ โอ้ มีขนมโชว์ด้วย อ่ะ จะกินเลยไหม
แล้วค่อยกิน
อ๋อ กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินนะคะ
น้ำน้ำน้ำ
เอาน้ำให้ลูกสาวหน่อยค่ะ
น้ำแค่นี้
<laughs> น้ำมันขวดเล็กเกินไปปะ ไอรินบอกว่าขวดกระติดลิตรเดียวเองนะ
เต้าหู้
อ่ำ เก่งมากเลย
หนูเอาวุ้นเส้น
เอาเลยค่ะวุ้นเส้น
พ่อตักวุ้นเส้นหน่อยเอาวุ้นเส้น
อ่า อุ๊บ อืม พ่อหยิบ ไอไม่เอาส้อมเลยนะ หยิบจากถ้วยเลย อ่า อึ๊บ โอ้
อืม
กินเยอะๆเลยนะคะ เป็นเต้าหู้ไข่
อ่ะใครชิมแล้วอ่ะ
หนูแกะ
เหรอ
อืม เด็กๆคนไหนอยากกินเต้าหู้แกงจืดนะ อยู่ที่เซเว่นเลยนะ เซเว่นแกงจืดน่ากินมาก เด็กๆชอบสำหรับพ่อแม่ที่แบบ ไม่มีเวลาไปซื้อ เอาอ้ำเลยค่ะ อย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันเละมากเลย อ้ำอร่อยยกมือหน่อยค่ะ โอเค ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ด้วย
โอเค บ๊ายบายค่ะ